สวัสดีค่ะลิต้าค่ะ
คุณลิต้าเหรอโอ้โหดีใจมากเลยทักทายคุณลิต้าของเรา
ค่ะ <laughs> วันนี้โทรติดไม่เคยโทรติดเลย
อ๋อจริงๆโทรหาอาจารย์ก็ได้โทรติดแน่นอน <laughs> คุณลิต้าวันนี้จะถามอะไรอาจารย์
ค่ะพอดีลิต้าจะถามเรื่องบอดีอาจจะต่อเติมหลังบ้านกับข้างบ้านนะคะ
ครับ คุณลิต้า
ไม่ทราบว่าต่อเติมได้ไหม
ต่อได้มีตังต่อได้หมดเลยเดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้อีกทีนึง นะ เพราะว่าคุณลิต้า
<laughs> ต่อไปสองชั้นได้ไหมคะอาจารย์
ได้เดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้เพราะว่าถ้ามีการต่อเติมบ้านหรือว่ายังไงเนี่ยอาจารย์ต้องไปดูต้องบอกอีกทีนึงแต่ถ้าบอกอย่างนี้เดี๋ยวมันผิดพลาดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเอานะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ได้ยังไงได้น้ำเต้าอยู่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปให้แล้วก็เดี๋ยวนัดช่างแล้วก็เรามาคุยกันอีกทีนึงนะ
จ้า
เดี๋ยววันนั้นที่ไปก็อย่าลืม
จ้า เดี๋ยวทำไก่ต้มเหล้าวันไหนอาจารย์มาเดี๋ยวทำไก่ต้มเหล้าฝากอาจารย์ทาน
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ต้องถูกต้อง นะ
ได้ค่ะ
คุณลิต้าเป็นไก่บ้านหรือเปล่าหรือว่าไก่เนื้อ
ไก่บ้านค่ะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยต้องอร่อยของนี่ฝีมือแฟนคุณลิต้าเนี่ยเป็นคนฮ่องกงอาจารย์ยังจำได้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ happy อยู่คุณลิต้านี่ขายประกัน happy เลยนะจริงไหมคุณลิต้า
จ้ะ
happy มาก
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียกช่างมาแล้วไปดูไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะอย่าตกใจว่าอาจารย์ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายนะ
ค่ะ
ปกตินะโอเคขอบคุณครับคุณลิต้าสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
คุณลิต้าก็เป็นตัวแทนขายประกันของบริษัท
ค่ะ
AA
อ๋อนะ
อาจารย์ก็พอเวลาไลฟ์สดเนี่ยคุณลิต้าก็จะเข้ามานะ
ค่ะนะ
โอเค
มีคำถามมีต่อเลยเชิญเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
อยู่ บ้านหันทางที่ไหนครับ
ทางทิศใต้ครับ
ครับอยู่มากี่ปีแล้วครับ
อืม
ยังไม่ได้อยู่กำลังจะสร้าง
กำลังจะสร้างโอเควันนี้จะถามอะไรอาจารย์ครับ
ทีนี้ อยากถามอาจารย์ว่าแท้งน้ำเนี่ย
ครับ
แท้งน้ำอ่ะเราจะไว้ที่ไหนดี
ถ้าถามอาจารย์สร้างกี่ชั้นครับ
บ้านสองชั้นครับ
ไว้ชั้นล่างอยู่ส่วนหน้าหรือไว้ชั้นสองอยู่ส่วนหน้านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ด้านหน้าทางซ้ายหรือทางขวาครับ
ได้หมดเลยครับซ้ายหรือขวาตรงกลางได้หมดเลยขอให้มีที่ไว้คือถูกต้องหมดเลยคือหลักก็คือน้ำต้องอยู่ข้างหน้าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่ข้างอยู่ตรงกลางคือได้หมดเลยขอให้มีที่ที่ตั้งไว้ถือว่าได้แล้วนะครับข้อที่สองครับ มี
อ๋อไม่มีแล้วครับมีข้อเดียวครับ
โอเคข้อเดียวเดี๋ยวหลัง 4:30 ค่อยโทรมานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งน้ำเต้าไปให้นะครับขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะนะคะมีคำถามใน Facebook ด้วยนะคะ
ครับ
มีสายเข้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จังหวัดไหนเอ่ย
จังหวัดสมุทรปราการค่ะอาจารย์
สมุทรปราการโอเคหน้าบ้านหันทางที่ไหนครับ
หันทางทิศตะวันออกค่ะ
ตะวันออกเหรออยู่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่มา2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีกว่าข้อแรกถามว่า
ถามว่าคือบ้านเนี่ยค่ะห้องพระมันอยู่ติดกับห้องน้ำอะค่ะอาจารย์
ครับ
มัน
นี่คือห้องแรกนะ
ห้องพระเนี่ยค่ะ
ครับ
ติดอยู่ติดกับห้องน้ำอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างคือได้มันได้ไม่เต็มหน่วยนะอาจารย์แนะนำซื้อไม้อัดมา1แผ่นนะไปติดกับ ห้องน้ำก่อนแล้วก็ถึงจะเป็นส่วนของพระก็เหมือนกับว่า กำแพงอ่ะหลังกำแพงอ่ะคือมีไม้อัดอีก1แผ่นแค่นั้นเองนี่คือการแก้